สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับ พามาตามปู่38ครับงวดวันที่1เมษายน2565ไปเบิงไปฟังนำกันครับว่าปู่จะเน้นให้ตัวใดเนาะครับจะเด่นให้ตัวใดครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเพื่อตัวเลขถูกใจตรงใจโดนใจเนาะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับมีเขามีหลุดบ่ว่ากันเด้อครับพี่น้องเอาครับไปฟังนำกันว่าปู่38จะเน้นย้ำนะครับเนาะหรือเปลี่ยนแปลงตัวใดครับ ครับมีพี่สาวครับทั้งเมืองนอกด้วยครับผมครับเพิ่นฝากมาทำบุญน้ำปูครับ500 บาทครับปูเอาครับบ่าวเฒ่าได้มาถวายให้ปูเลยเด้อครับท่านผู้ชมครับ เอามาเบิงมาฟังตัวเลขนำกันครับ
ที่คู่นี่68 69นี่
ครับปู
เน้น69นะ
เน้น
ซุ่ม
ค่ะ
69
ก็ร่องบัดนี้58 59ร่องซุ่มนี่
ครับ
โอ้69นะตัวนักมัน
69เป็นหลัก
มาเก่าแห้งกว่าเลย
ครับ
เก้า คือบางหัน0กับ1มันมาตัวหนึ่งบัดนี้ก็9กับ0 มาตัวหนึ่งมันมาเก่าอันมาเข้ากับเก่านี่9กับ8นี่
ครับปู อันนี้เป็นชุดไดปูเนี่ย
ล่าง
ชุดล่าง
นี่ลักหน่วยมัน
หลักหน่วยล่าง8กับ 9ครับปู
นี่ มาเข้านะ
เขา 68 69 58 59
สี่คู่ ไม่ใช่นี่สี่เซนก็พอแล้วล่าง
โอ้ล่างซื้อซี่คู่นี่พ่อ
ลอตเตอรี่ก็จับไว้เลย
ครับผม
ค่ะ
68 69เนี่ยใครเห็น8กับ9ลักหน่วยจับเอาโลดลอตเตอรี่
อืม ครับปู
ค่ะ
โอ
นี่มีตัว้นี้นี่มาลงตัวนี้8กับ9นี่หลักหน่วยล่าง นี่ว่าหันเด่นนี่มันบอกนี่เด่น03นี่นะ
ครับ
นี่ว่าหันนี่ก็07นี่ลงหลักหน่วยนี่แถวนี่
ครับ
หลักหน่วยล่างอย่างเดียวเลยนะ
อืม
นี่
ครับปู
นี่เด่07เห็นบ่เห็นนี่57ลงหลักหน่วยอยู่นี่
ค่ะ
นี่สองตัวนี่บัด8กับ 9เนี่ย
ครับ หลักหน่วยล่าง
นี่
8กับ9เนาะปูเนาะ
ไม่ได้ตัวนี้บัด
ครับ
นี่68 69ตัวร่องก็58 59นี่มีเท่านี้
ครับ เด่น68 69บ่ปู
นี่แหละ6 68 69 ตัวเดียวเลยตัวนักมัน
ครับ อืม
เลขบนก็293
293ตัวเก่าแต่ว่าฟันล่างให้68กับ69
คือเอา มันมานำกันนะ
ครับปู อืม
293ร่องมากอะ83 73เท่านั้นบน
ครับ
นี่เท่านั้นแหละ นี่บน
แต่ว่าล่างนี่ปูฟันให้สี่คู่นี่
สี่คู่นี่พ่อแล้วนี่
อ่า ครับ
นี่เท่านี้
และหลักหน่วยงวดนี้8กับ9บ่ปูล่าง
8กับ9ไปหาเนี่ยก็จับไทยรถขึ้นเลย
โอ้ จับไซเลยคันผู้มักตัวอื่น
มักตัวอื่น8กับ9นี่บ่พลาดแล้ว
คือว่ามาหลักหน่วย
หลักหน่วยล่างอย่างเดียวเนี่ย
ครับปู
มันลงเก่าคือกันกับบนมันมาลง8ลงเก่าคือเก่าอยู่
ครับ อืม
มันลงตัวเดียวกันอยู่หมดนี่เลขมันจะออกใส่กันอีก
ครับ
สุบล่างลง8ลงเก่าคือกัน
ครับ
บนกันมาติด8ติดเก่าคือเก่า
68 69 58 59นี่บ่ต้องกลับบ่ปู
บ่ต้องกลับ
ตรงๆเลย
ตรงๆหล่น
โอ
ขึ้น้มานี่เด้นี่ลงหลักหน่วยแล้ว
ครับ ครับผม
บ่ต้องกลับ
ครับปู
นี่68 69เนี่ยลอตเตอรี่จับเอารถเขาซุ่มมี8มี9อยู่ไทยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
หาจับเอารถ
หาจับเล่นมาปูส่วนบนกับ293คือกับบ่ปู
293ไปก่อน
293มีตัวไหนนะปู83กับตัวไหนก็ครับ
83 73เท่านั้นล่องเท่านั้น
83 73โอ
ล่องเท่านั้น้
ครับ
บน
แต่ว่าฟันล่างนี่4คู่นี่
สี่คูณ
ครับ
สี่คูณพอแล้ว
เด่นนี่ปูเด่น68กับ69เลยตัวเด่น
เยอะนี่นะนี่
เด่น68 69
6 9
58 59เป็นตัวร่อง
ตัวล่องชุด้
โอ คือชุดนี้เน้นล่างอย่างเดียว
เน้นล่างอย่างเดียว
ครับผม
ล่างอย่างเดียว
ครับ
ไปจับลอตเตอรี่ก็8กับ9อยู่ท้ายแล้วเห็นเนี่ยจับเอารถ
ครับหาลอตเตอรี่ก็ให้ติด8ติด9ลักหน่วยไว้
ที่8ที่เขาลักหน่วย
ครับปู
นี่เท่านั้น นี่เท่านี้ละ
เอา ครับ
ค่ะ
ล่าสุดเด้อครับปูฟันให้แล้วครับผมปู38ครับล่างตรงๆบ่ต้องกลับ ครับเน้นให้68กับ69นะปูเนาะ ครับ68กับ69ตัวเด่นครับ58 59เป็นตัวร่อง เอาครับจะได้ไปหาครับลอตเตอรี่ไว้เนาะปูเนาะครับสลากกินแบ่งไว้ติดไว้ได้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ไม่ใช่
ครับ ล่าสุดครับ ปูเพิ่นเน้นให้แล้วล่างตรงๆไม่ต้องกลับ เต้าบนบ่เปลี่ยนแปลงบ่ปู
บ่เป็นคือเก่า
บ่เปลี่ยนแปลง ครับ
นี่อันชุ่มนี่กระบวนคือเก่านี่
ครับ
นี่มันติด3กับเก่าแนวละตัวนี่
ค่ะ
ตัวนี้ 3ตัวนี้ก็เก้านี่
อืม ครับ
สองสูตรนี่มันจะมีคู่สู่ มีตัวนึงก็ได้
ครับ
คู่งวดเลยนี่
อืม
ตัวนี้ก็นี่ดิ4 5 9นี่เอาเก้าตัวนี้
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้3 6 5เอา3
ครับ ก็เป็น 39
ค่ะ
3 9 9 3บนมีเท่านี้
ครับ
มีเท่านี้บน สูตรนี้บางหันก็นี่เด้3 6 5 เอา6นี่ผู้ว่าเอา6บางหัน
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็6 7 1เอา6คือเก้าเนี่ยว่า6 7
ได้7 6 7นะ
ค่ะอืม
เนี่ยนี่เด้5ก้อนก็0
ปูเนาะ
5นี่
ครับปู
นี่ละตัวนี่
อืม
บ่พิจารณานี่
บ่ผิดนะปูเนาะชุดนี้สูตรนี้
บ่พิจารณา บาทนี้แห้งง่ายเลยนี่3 9เนี่ยมีตัวเดียว3 9 9 3มีเท่านี้บน
เอาตัวนี้เลย39บน
ค่ะ
บนอันนี้เป็นสูตรบนมันบ่ปู
บน ช่วงนั้นก็ล่องเลยช่วงปูว่า8 3 9
ครับผม
ค่ะ
3ให้เน้นคือ3
อืม
9 9 3มีเท่านี้2 9 3มีเท่านี้
ครับปู อืม
มีแน่ละตัวไว้แล้วสองอันสองสูตรนี่
ครับ
คู่งวดตลอดเลยนี่ปีที่สอง
ครับปู
นี่ สูตรละ3ตัว 3ตัวสิตลอดเบิดปี
อืม
นี่งวดนี้สูตรนี้ปูให้เอาเก่ามาเขาเก่าหลายเด้
ครับ
ตัวนี้ก็เขา3
ครับปู
มาจังเส นี่เด้นี่ปู นี่ นี่ มาหนึ่งตัวนี่บนนี่3 กับ
ครับ
7 3กับ7นี่
อันนี้เป็น
เห็นบ่หันนี่6กับ5 ปูออก6เห็นบ่หัน
ครับ ครับปู
ค่ะ
นี่สองตัวนี่
ครับ
ติด3นี่ปูมักตัวนี้
ปูมักติดสาม
มา นี่3993เนาะติดตัวนี้เด้นี่
ครับอันนี้คือเป็นบนสองตัวมาตัว
นี่บนนี่ เห็นบ่หัน
ครับปู
ช่วงลูกสาวก็ถือคือเก่านะเขา
ครับ
จับใส่ หาก้อนนี่5นี่
ครับ
5กับ1 7ตัวนี่1บ่มี
ครับ
ใน7ตัวบ่มีมี1มี5ตัวเดียวนี่ เขาก็ถือ05พอดีเห็นบ่
ครับปู
5กับ1นี่ถือ05นี่
ครับ
ถือ05นี่ เมื่อว่าหันเขาก็ถือ6 7นั่น
ค่ะ
ซุ่ม7ตัวนั่น
ครับ
โอ้หมานเนาะค่ะเนาะ
งวดนี้สามกับเจ็ด
ถือ 3กับ7นี่ ติด3นี่ปูมัก3ได้
ครับปู
ปูเน้นให้คือ93 293
อืมครับ
อืม
ตัว7เป็นตัวร่อง เนื้อ
ครับ
ซุ่มร่องหลักหน่วย <laughs> บนเนี่ยสองตัวนี่ ปูเน้น3นั่นตัวนี้
ครับ
เลขบนติด3
ค่ะ
นี่มาติดตัวนี้เด้3นี่ นี่ละตัวอยู่นี่นี่
ครับปู
บ่ผิดจักเทียนี่นี่ก็ได้ นี่ละตัวนี่ละตัวนี่3นี่
ตัวนั้นเป็นชุดบนนะปูเนาะ
ชุดบนนี่แนวละ3ตัวนี่
ครับ อ่าปูกับ
ค่ะ
บน
จับสามกับเก้า
3กับ9ซะนี่
ครับ
มาติดตัวนี้มาติด3ตัวนี้นี่
ชุดนี้ ชุดนี้ชุดสองตัวสองตัวมาตัว
สองตัว มาตัวนี่
หลักหน่วยหรือหลักสิบปู
ลัก หน่วยเด่นอย่างมาลักหน่วยเด่น
หลักหน่วย โอ้
มึงว่ามันผ่านอย่างหันปู <laughs> มันหัวกระพิษมันเป็นลักทิพย์นะ
มันเป็นหลักสิบ
มันเป็นลักทิพย์
มันเป็นหลักสิบ
<laughs> แต่ว่าปูเด่น6ให้อยู่
แต่ว่า แต่ว่าสูตรนี้คือต้องเป็นหลักหน่วยมันมาปู
โอ้ยมันตลอดเนาะ
ครับผม
เบิดปีเนาะหกมาปีนี่
อืม
เด่น6ตัวเดียวพอได้เลย
ครับ
มันก็ไป6 7 โอ้ย
ครับ
เป็น6 7เส้นตัวนี่แหละสองตัวมันนี่คือ 3กับ7ปูเน้น3อีกแล้วนี่นี่มาเก่าตัวนี้
ครับปู ครับ
สองตัวนี้ ว่างก็เน้น6นี่6 2ตัวนี่ แนวละตัว6ว่าหันน่ะ
ครับ
บ้านนี้มัน
นี่
มาเจ็ดเป็นนี่
ครับปู
2 9
ค่ะ
ครับ
3นี่แหละอยู่นี่2 9 3นี่
ครับ
2 9 3
ชุดเจ็ดตัวมาสามตัวบ่ปู
นี่
ครับ มีพึ่งหลุดไปงวดที่แล้วมาแค่สองตัวมันมาปู
นี่ เนี่ย
ครับ
นี่เห็นมาตัวนี้
ครับปู
ปูจับ3 9เห็นบ่
อ่าครับปู
นี่เห็นมา9 9กับ3
93ปูเอาจับจับสามตัว
3 9นี่นะ
นี่บ่ปู
2
2 3 9
9 9 3 3 9
โอ้ครับแต่ว่ากระติดตัวกันตัวร่องมี83 73บ่ปู
ตัวร่องมี7 3 8 3 นี่
ครับ อืม
นี่8 3นี่7 3 8 3อยู่นี่
ครับปู
คือมาติด3กับ9ถึงเท่านี้
ครับ
มันมี เท่านั้นแหละ93 39เท่านี้มันมาติดตัวนี้เด้
ครับ
มีเท่านี้อยู่นี่ ก็หันก็ นี่เด้สู้6กับ7นี่แน่มันก็ติด6กับ7เนี่ยมีเท่านี้
ครับ
ก็หันแน่
อืม
<laughs> 6กับ7 นะ
เนาะปู ชุด 7ตัวเพิ่งรุดไปงวดเดียวเนาะปูเนาะมา6กับ7 ขาด
นั่นแหละ นี่ <laughs> นี่เด้
รุด 8งวดที่แล้ว
นี่ กูจับให้6นี่นี่ตัวนี้ก็6ตัวนี้ก็6กับ7เนี่ยนี่คือกันกับตัวนี้แหละตัวนี้ก็0กับ5ตัวนี้ก็5นั่นออก0 5 แบบเดียว
ครับ ครับครับปู
<laughs>
<laughs>
นี่แหละ
เอา
นี่เท่านี้
กะมีฟันล่างให้เนาะปูเนาะล่าง
นี่เท่านี้แหละ นี่เท่านั้นแหละ
ล่างก็คือฟันให้
นั่นแหละ6 8 6 9เนี่ยมีเท่านี้
68 69เน้นตรงๆเล่นมาปู
นั่นแหละมีเท่านี้
ไม่ต้องกลับบ่ค่ะ
เอาครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ชัดๆเด้อครับท่านผู้ชม
บ่ มันแตก
ครับ เน้นนะปูเนาะครับเอาครับแคปเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ ล่าสุดครับปู38ครับงวดวันที่1เมษายน2565ครับ3ตัวบนหางเดียวคือเก่าครับ293ครับตัวเน้น293ปูวา8373เป็นตัวร่องเด้อครับผมส่วนล่างครับเน้นที่68 69ตัวเน้น2คู่ครับตัวร่อง58 59ตรงตรง บอตรงกับปูวาครับผม
บ่ต้องกลับ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ
มัน ลง8กับ9แล้วหลักหน่วยล่าง
ครับหลักหน่วยมาแล้วปูวาครับ
ที่แล้ว
ย่ำเน้นล่าง68 69 58 59เป็นตัวร่องครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับบ่าวเฒ่าขอทุกท่านครับอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงเด้อครับผมคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ